ไปเริ่มที่มวยสากลกันเลยดีกว่านะคะ ก็
บรรจง
<laughs> บรรจงชอบชื่อพี่เขามากเลย
ทำไมอ่ะ
แล้วเขาก็
ก็บรรจงต่อย
เออไปเรียกเขาพี่นะ จริงๆเขาตัวน่าจะอายุน้อยกว่าเรา
<laughs> เออครับอ
เพื่อความสุภาพไง
ืม
เห็นเห็นเห็นพี่ชอบความบรรจงของเขามากเลยนะแบบเวลาออกหมัดอะไรเงี้ย
ร้ายนะเนี่ยเป็นการเนียนๆที่แบบว่าตัวเองเป็นน้อง
อ่ะใช่ ดิฉันทำแบบพี่ตูน
พี่ตัวไหน
พี่ตูนบอดี้สแลม
อ๋อ
แล้วพี่ตูนเจอใครพี่ตูนก็เรียกพี่
แต่ก็แก๊งเราหลายคนก็ส่วนใหญ่ก็เรียกพี่กันนะ
เออไม่เป็นไรแล้วพี่กันไปกันมาได้อ่ะไปดู
เออทำอายุน้อยอายุนะพี่บรรจง
พี่บรรจงค่ะมวยสากลโอลิมปิกเกมส์นะคะเมื่อวานนี้ค่ะมีขึ้นชกนะคะในรุ่น หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมชายในรอบ สิบหก คนสุดท้ายนะคะบรรจงสินสิริค่ะก็ขึ้นชกกับนักชกจากเวเนซุเอลาเจซุสโรเมโรนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งก็ทั้งคู่ได้บายกันมาในรอบแรกมาดูยกแรกกันก่อนเลยค่ะนี่ยังสูสีนะคะฝั่งของเวเนซุเอลาเขาก็ชิงทำคะแนนขึ้นนำไปก่อน
เป็นยังไงนี่ สีน้ำเงิน ชอบ
สามต่อสอง เสียง
ระวังซ้ายของพี่แกให้ดีๆนะฮะนี่
อ่า ใช่แต่พอยกสองปุ๊บมาบรรจงเริ่มออกอาวุธละบรรจงไม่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 บรรจงละนะชกเข้าเป้าได้จะแจ้งหลายหมัดนะคะพลิกกลับมานำสี่ต่อหนึ่งเสียงค่ะ
เออ <laughs> คุณคุณพูดดีๆนะบางทีลูกเมียเขานั่งดูเราอยู่นะ
ไม่ทำไมอ่ะไม่เขาเก่งไงเรานั่งเชียร์เขาอยู่
อ๋อ คุณจะบอกว่าเขาเขาเขายึกยักเหมือนชื่อเขาไม่ได้นะฮะ
ไม่ใช่เออแล้วก็ยกสุดท้ายบรรจงนี่ก็คือแบบเอาเดินวนหนีละค่ะจังหวะดักต่อยค่ะส่วนโรเมโรนี่ก็ต้องบอกไม่มีทางเลือกแล้วนะคะเดินหน้าเข้าแลกเออดิฉันน่าไปภาคมวยเนาะ
เป็นยังไง โอ้โห เฮ้ยใช้ได้นะ
เออเดินหน้าเข้าแลกนะแต่ว่ายังตีตื้นไม่ได้ค่ะครบสามยก
เนี่ยฮะ ยิงเต็มข้อแต่เบาเกินไปไม่เอานะ
<laughs> โอ้เนี่ยดูเนี่ยโอ้โหแต่ละหมัดมามามา
<laughs> โอ้โห เอออย่างมันอย่างมัน
เอออันน่ะ เขาชกมาแล้วก็สวนกลับ
อืม อืมเอาเอาเอาโอ้โห
เป็นยังไงล่ะถอยก่อนถอยก่อน
อันนี้คือท้ายท้ายท้าย
ใช่ช่วงท้ายๆแล้วนะคะ
เขาเดินเดินถี่เลยนะครับนักชกจากเวเนนะฮะ
อืมจนสุดท้ายนะคะครบสามยกค่ะเป็นกรรมการก็ชูมือให้บรรจงชนะคะแนนเอกฉันท์เลยห้าต่อศูนย์เสียงนะคะผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศต่อไป
อืม อืม ครับ
ก็จะไปเจอนักชกจากคิวบาโอ้โหงานนี้น่าจะหนักนะคะเอริสแลนดี้อัลวาเรสซึ่งก็เป็นรองแชมป์โลกปีที่แล้วค่ะถ้าบรรจงคว่ำอัลคาเรสได้อัลวาเรสได้นะ
อือฮึ
การันตีเหรียญทองแดงเป็นอย่างน้อยทันที
อืม
อ่ะ
ก็รอบแปดคนแล้วเนาะ
ใช่แล้วเอาใจช่วยนะคะ
อืม ครับ
ฝากพี่บรรจงด้วยนะคะพี่
โหคือนักชกพอเจอจากคิวบาเนี่ยก็หนาวเหมือนกันอะเพราะว่าเหมือนบอลเจอญี่ปุ่นอะ
ใช่ อืม
เอาเอาใจช่วยสู้ๆครับอันนี้คือมวยนะครับ
ค่ะ
เราเข้าแปดคนสุดท้ายไปเจอกับคิวบา
อืม
ทีนี้ไปดูแบดมินตันกันบ้างครับเดี๋ยววันนี้ พี พี ที วี จะมีถ่ายแบดตอน สองทุ่มสี่สิบนาทีนะครับเป็นตารางแทรกจากสล็อตปกติที่เราถ่ายสี่ทุ่มอยู่แล้วนะครับน่าจะเป็นชายคู่นะเดี๋ยวค่อยมาโปรโมทกันแล้วกันไปดูทางฝั่งของบาสกับปอป้อก่อนนะครับก็โอ้โหเจอคู่แข่งที่เป็นมือวางนะครับก็เหนื่อยทีเดียวครับสู้เต็มที่แล้วนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยเราแพ้ไปสองต่อหนึ่งเกมนะครับเกมแรกเนี่ยเราแพ้ก่อนเอ่อสิบหกต่อยี่สิบเอ็ดนะครับหลังจากนั้นเราแก้เกมนะครับมาเล่นหน้าเน็ตมากขึ้นนะครับแล้วก็เอาชนะไปได้จริงๆเกมที่สองเนี่ยเราชนะค่อนข้างขาดทีเดียวนะฮะอุ้ยนี่กระโดดไปตบนะครับ เดชาพลนะฮะเกมที่สองเราชนะ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ และสุดท้ายครับในเกมตัดสินนะครับเราแพ้ไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า นะครับก็ทำให้คู่เกาหลีใต้เนี่ยได้แชมป์กลุ่มนะครับแบดมินตันตอนนี้ก็จะเป็น กลุ่มนะหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะอย่างวันนี้รัชนกตีใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตีอีก
อืม
นะเขาเรียกว่าตีสองวันติดเลยนะครับอันนี้เป็นเหมือนเป็นการชิงแชมป์กลุ่มแต่พอเราแพ้เราก็จบที่รองแชมป์นะครับซึ่งตัวของบาสกับปอป้อก็บอกว่าแอบเสียดายเหมือนกันนะครับไม่ได้หวังจะจบที่อันดับที่สอง
ค่ะ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังเข้ารอบนะฮะแล้วก็ ในรอบต่อไปเนี่ยจะไปเจอคู่ของญี่ปุ่นนะฮะก็คือยูตะวาตานาเบะกับอาริสะฮิกะโนชิฮิกะชิโนะนะครับซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยบาสกับปอป้อก็เคยแพ้คู่นี้มาแล้วนะฮะ
อืม อืม
ล่วงตกรอบก่อนรองชนะเลิศนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในรอบต่อไปนี่คือขอเสียงเชียร์เลยนะครับ สูสีแล้วนะครับตอนนี้คือถ้าเจอคันนี้เราจะเห็นว่าพอเจอเอเชีย มันเริ่มกินกันไม่ขาด
อ่าใช่
เราจะเห็นสามเกมแล้วเราจะเห็นเกมตัดสินแล้วเพราะว่าถ้าหากเป็นฟินแลนด์เป็นอะไรเงี้ยยุโรปสู้เอเชียไม่ได้
ฝั่งยุโรปเขาสู้เอเชียไม่ได้จริงๆนะ
ใช่ครับอ่านั่นคือคู่ผสมนะฮะทีนี้ไปที่หญิงคู่กันบ้างครับก็คือกิฟต์กับวิลนะฮะ
ค่ะ
จงกลพันธ์กับรวินดานะครับของเราเนี่ยเป็นคู่มือสิบของโลกเจอกับเดนมาร์กครับที่เป็นมือยี่สิบห้านะครับไอ้คู่เนี้ย ภาษาชาวบ้านคือ โอ้ยโคตรน่าเสียดายเลย <laughs> เพราะว่าเราได้
โอ้ มันจะปิด มันควรจะ น่าจะปิดได้เนอะแต่เสียดายเหมือนกัน
โอ้โห เราได้ทั้ง game point และ match point แต่ดูครับความสูสีฮะเออลืมพูดไปว่าเดนมาร์กเป็นชาติที่ยุโรปที่เก่งแบดนะครับ
ค่ะ อืม
เราจะเห็นตั้งแต่สมัยนู้นแล้วนะฮะนี่ครับก็ ต้องไปซัดกันที่ดิวอะฮะและสุดท้ายเนี่ยเราก็ปราบไปได้ก่อน ยี่สิบสอง ยี่สิบ นะถ้ายี่สิบแต้มเราต้องไปดิวนะฮะต้องทำแต้มห่างสองคะแนน
ค่ะ
นะครับโหเกมแรกนี่คือแบบเรียกว่า เอ่อเหงื่อหมดเป็นถังอะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บโอ้โหคุณผู้ชมลองดูคะแนนครับ คือมันสูสีทุกเกมจริงๆนะครับอันนี้เดนมาร์กได้ game point ครับ ยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด นะครับ โอ้โห
โอ้ย
แล้วก็ยัดใส่มือไปครับน่าเสียดายจริงๆครับเราแพ้ดิวเช่นเดียวกันนะครับก็มาเสมอที่หนึ่งเท่านะฮะ จนสุดท้ายเกมตัดสินครับ เราได้สี่ match point ฮะ ยี่สิบ สิบแปดครับขอแค่ลูกเดียวครับ
โอ้โห
อ่าสะบัดออกไปก่อนครับเนี่ยมาเรียกกำลังใจกันใหม่นะครับ รวินดากับจงกลพันธ์ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บอ๋อขออภัยครับอันนี้เป็น match point ที่ห้านะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเขาตบนึกว่าจะออกลงอีกเอ้า ดิวมันสามเกมอะ คือ
เสียดายมากตอนที่นั่งดูอยู่อะ
แล้วเนี่ยตรงเนี้ยเดนมาร์กเขาให้เราแล้ว
เออ
เขาเสิร์ฟติดเน็ตครับเราได้ match point ที่หก แต่ว่า ก็ต้องกลับอีกครับก็แต้มเท่ากันก็ต้องห่างกันสองคะแนนอีก โอ้โหจนสุดท้ายครับ เราพลาดเอง
รู้สึกไปเจ็ดป่ะเจ็ด match point อ่ะ
ใช่ฮะ เจ็ด point เอ่อ match point เจ็ดครั้ง
อ่า
นะครับอ่ะนี่ฮะ
นี่อ่ะเจ็ดใช่
ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ตบ หวด คือเขาแรงดีมากเราซัดออกไปอีก คือมันกดดันมากอ่ะ เกมตัดสินนะครับ
ตอนดูนี่ดีๆฉันตัดเล็บแล้วนะกัดเล็บไปหมด
ใช่ คือมันดิ้วตั้งแต่ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบสองอ่าอันนี้ต้องสองคะแนนโอ้โหไปรับโด่งให้เขาตบนะฮะอันนี้เขาเป็น match point แรกของเขา
อ่า match point ของเขา
นะครับ และหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็โยกหน้าเน็ต ตีไม่พ้นมือ
อุ้ย
หยอดมาตบไปไม่ได้ดูดิฮะโอ้โหกี่ดอก
ไม่ลง โอ้โห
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 ต้องได้
เป่าดอกก็ยังรับได้
ดูสิครับ โอ้โหสามสี่ดอกครับ
จำได้เลยตอนนั้นนะไม่ได้หายใจแล้วอะตอนดูอะคุณผู้ชม
เออ มันเป็นช็อตที่แบบ
ไม่หายใจแล้วอะคนดูอะโอ้โห
ไม่มันโอ้โหแล้วตบออก น่าเสียดายจริงๆเป็นคู่ที่น่าเสียดายน่าเสียดายมาก
โอ้
ๆคือเป็นผมว่านักกีฬาคงรับไม่ได้ เพราะว่า
อืม
match point เจ็ดรอบนี่มันแบบ มันใกล้จริงๆอะฮะ
มันรู้มันกดดันด้วยเนาะไอ้ความแบบ เสียดาย
คือเรารับออกไปเยอะอะ
ใช่
ก็เลยกลายเป็นว่า แพ้ในเกมนี้ไปในที่สุด
ใช่ก็คือชนะไปหนึ่งแพ้หนึ่งอะนะคะต้องลุ้นเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศในแมตช์สุดท้ายเจอกับเบคฮาน่ากับลีโซฮีคู่มืออันดับสองของโลกจากเกาหลีใต้
ใช่ครับ นี่แหละ
หนัก
ตรงนี้คือความยากของหญิงคู่แล้วเพราะว่าเราเจอเกาหลีใต้
หนัก พูดเลย ใช่นะคะมืออันดับสองของโลกอ่ะ
ครับ ครับ
ก็ไม่เป็นไรตามลุ้นกันต่อไปได้แต่บอกเลยว่า ต้องมี <laughs> ใช่เลยคุณวัชชัยจะดูแบดมินตันนะเหมือนวอลเลย์บอลอ่ะบางทีต้องมีเครื่องช่วยหายใจอ่ะโอ้
ต้องติดยาดมเอาไว้
เหนื่อย คือช็อตแบบ
โอ้โหมันมาก
เมื่อวานอ่ะตอนที่เมื่อกี้เที่ยวดูดูอีกรอบยังลืมหายใจเลยมันลุ้นมาก
ใช่แต่เอ่อของหญิงคู่เนี่ยเวลาสมมติอันนี้หมายถึงการพากย์นะ
อืม อ่ะ
ยังง่ายกว่าชายคู่เพราะชายคู่เนี่ยบ้าพลังเขาตบปนมาพู
อ่า เร็วมากปุ๊บปับปุ๊บปับพากไม่ทันค่ะดูอย่างเดียวคนพากบอกดูอย่างเดียว
เหนื่อย เหนื่อยมาก